สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะ ไปเที่ยวสวนข้าวโพดหรือไร่ข้าวโพดของผมเองนะทุกคนนะที่ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับนี่ ในข้างล่างคือนู่นต้นข้าวโพดผม อยู่ข้างล่างนะทุกคนนะนู่นบรรยากาศคือล้อมรอบด้วยธรรมชาติมากนะทุกคนมองเห็นเปล่านู่น อันนั้นก็คือเป็นแม่น้ำเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ทุกคน ฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งพม่านะครับ ติดกับจังหวัดตากนะครับนู่น นู่นท้องฟ้าสวยๆนู่นทะเลหมอกนะทุกคนนะนู่น ว้าวล้อมรอบด้วยธรรมชาติมากนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะ พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูไร่ข้าวโพดตอนเช้าๆนะขี่รถชมบรรยากาศตอนเช้าๆว่าจะสวยขนาดไหนนะทุกคนนะ ก่อนที่จะไปชมคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วก็กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันครับผม นี่คือบรรยากาศนะทุกคนนะ ว้าว <coughs> อันนี้คือบรรยากาศไร่ข้าวโพดของหมู่เอ๋นะทุกคนนะนี่ ตรงนี้นะครับข้างล่างนะครับลงไปข้างล่างก็บรรยากาศก็วิวก็สวยมากนะทุกคนนะ วันนี้ผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับ พาทุกคนมาทำไร่นะครับ วันนี้มาทำไร่คือบรรยากาศสวยมากนะครับ แล้วก็ตามข้างทางนี่ก็มีแต่ต้นข้าวโพดเลยนะทุกคน ทะเล เหมือนทะเลเลยนะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ทะเลนะครับ แต่ว่าเป็น อ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนะทุกคนคือเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะทุกคน สวยมากธรรมชาติ วันนี้ก็หมวยก็ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ หมวยก็มา ทำไร่สวนข้าวโพดนะครับทุกคน ก็ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับนะก็ ฝากติดตาม เพจหมูเอพาเที่ยวแล้วก็ช่อง YouTube หมูเอพาเที่ยวด้วยครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหมูเอพาเที่ยวด้วยนะครับ ว้าวเดี๋ยวผมก็จะพา ทุกคนเดินชมบรรยากาศนะทุกคนนะนี่บรรยากาศก็สวยมากนะทุกคนนี่บรรยากาศ เดี๋ยวผมจะให้ดู ต้องขอเอากล้องออกก่อนนะทุกคนนะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่มากับรถคู่ใจของผมเนี่ย นี่ครับบรรยากาศ ว้าว บรรยากาศยามเช้าๆนะทุกคนนะ ประมาณ 7 โมง 40 นะทุกคน บรรยากาศเดี๋ยวผมจะให้ไปดูกระต๊อบที่อยู่ไร่กลางไร่ข้าวโพดนะ วันนี้ผม โอ้ ฝักข้าวโพดมีแต่สวยๆมากทุกคนนะ นี่ข้าวโพด นี่ทุกคนดู นี่มีแต่ฝักใหญ่ๆนะ อันนี้เป็นไร่ของแม่ยายนะทุกคน นี่เป็นไร่ของแม่ยาย ว้าว อุ้ย มีเจ้าหนอนด้วย ทุกคนเห็นปะ นี่หนอน คือหนอนมากินข้าวโพดนะทุกคนนะ คือน่ารักมากนี่ <coughs> ต้นสูงมาก อันนี้ก็จะเป็นกระท่อม <coughs> กลางไร่นะทุกคนนะ นี่กระท่อมที่อยู่ปลายไร่นะ ทรงโมเดิร์นนะ สวยมากนะทุกคนนะ ว่าบรรยากาศคือต้นข้าวโพดสูงมากนะทุกคน นี่บรรยากาศล้อมรอบด้วยธรรมชาตินะทุกคนนะ นี่ ว้าว ดูกระท่อมสวยมาก เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินชมสวนข้าวโพดผมนะ ว่าจะสวยขนาดไหน อันนี้แตงไทยนะทุกคนนะ นี่แตงไทย คือกำลังออกดอกเลยนะทุกคนเนี่ย ไม่เห็นว่าทุกคนเห็นหรือเปล่า แตงไทยนะทุกคน คือถ้าทำของหวานนี่คืออร่อยมากนะทุกคนนะ ดอกเต็มเลยนี่ ดอกเต็มเลย นู่นดอกข้างในนู่นกำลังออกดอกนะช่วงนี้ ตรงนี้ก็เป็นก้อนหิน คือกำลังจะปลูกแตงไทยนะ บรรยากาศสวนข้าวโพด นี่ เจ้าตั๊กแตนน้อย ว้าว ตั๊กแตนน้อยด้วย กินข้าวโพดนะทุกคนนะ คือฝักใหญ่มาก อันนี้เป็นไร่ของแม่ยายผมนะ นี่ ได้ บรรยากาศคือสวยมากนะทุกคนนะ บรรยากาศสวยมากเลย ว้าว อันนี้มากับรถคู่ใจผมนะทุกคนนะ ว้าว รถคู่ใจนู่น บรรยากาศ ว้าว สวยมากทุกคน นู่น บรรยากาศเหมือนนู่นไกลๆเหมือนทะเลหมอกนะทุกคนนะ นู่น ฝั่งพม่าฝั่งนู้นนะ อันนั้นแม่น้ำเขื่อนศรีนะทุกคน ผมก็จะไปเอาของไปเก็บ วันนี้ก็มาทำไร่นะทุกคน บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ มาทำไร่ ว้าว เดิน โอ้ ไร่ข้าวโพดผมนะ อันนี้ไร่ฝั่งนี้ก็เป็นของแม่ยายกับพ่อตานะ อันนี้ของผมต้นสูงมากนะทุกคนนี่ ข้างหน้าเนี่ย นี่ สูงมาก ว้าว ก็คือผมไปยืนเทียบนะทุกคนเนาะ ดูนะ ท่วมหัว ประมาณ 2 เมตรนะทุกคนนะ 2 เมตรครึ่งนะ เกือบ 3 เมตรนะ โอ้ ไร่ข้าวโพดนะ นี่ไร่ข้าวโพดผม เป็นไร่ข้าวโพดสวยมาก บรรยากาศนู่นนะ ท้องฟ้าสวยมากครับ ท้องฟ้ากำลังสวยเลยนะ ผมก็มาทำไร่นะทุกคน นี่ วันนี้ผมก็เอาของมาเก็บก่อน เอาของมาเก็บก่อนนะทุกคนนะ เนื่องจากของมันเยอะนะ เพราะว่าทางมันมายากมาก ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นเส้นทางผมหรือเปล่า ผมเอาของแอบไว้นี่ ไม่รู้ว่าจะหายหรือเปล่านะทุกคนนะ น่าจะไม่หายนะ เพราะว่าแถวนี้ก็เอาเก็บไว้ก็ไม่เคยหายนะทุกคน บรรยากาศนี่ต้นข้าวโพดของผมนะ คือสูงมาก เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้เนี่ย แล้วผมก็จะยืนให้ทุกคนดู ว่าต้นข้าวโพดผมจะสูงขนาดไหนนะทุกคน ต้นข้าวโพดมันสูงมาก สูงมาก โอ้ ยื่นไม่ถึงเลยทุกคน คือกำลังออกฝักเล็กๆนะทุกคนนะ กำลังออกฝักเล็กๆเลย แต่มือผมยื่นไม่ถึงเลย บรรยากาศดีมาก ว้าว สวยมาก ชมไร่ข้าวโพดตอนเช้าๆนะทุกคนนะ วันนี้ผมก็จะมาไอเกาะ มาเอาเครือออกนะ เครือเถาวัลย์ พวกเถาวัลย์ พวกเครือมัน เครืออะไรเนี่ย เยอะมากนะทุกคน คือเขาจะทำมาเกาะต้นข้าวโพดแล้วก็ล้ม ทำให้ต้นข้าวโพดล้ม แล้วก็มันจะไม่ได้ฝักนะ บรรยากาศโน้นทะเลสวยๆ บรรยากาศตอนเช้าๆนะทุกคน เสียงเรือหางยาววิ่งมากับรถคู่ใจนะครับ นี่ฝั่งนี้ต้นเล็กๆเลยกำลังเลย แต่ว่าของผมนี่กำลังสวยนะทุกคนนะ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันครับผม